จังหวัดเชียงรายค่ะ ทางด้านของมณฑลทหารบกที่ 37 ได้ร่วมกับกลุ่มศิลปินเชียงรายจัดงานศิลปะเพื่อแผ่นดินกำลังใจสู่ชายแดน เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจแก่กำลังพลเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติค่ะ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงรายพลตรีจักรวีเสนีวรยุทธ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 37 เป็นประธานเปิดงานศิลปะเพื่อแผ่นดินกำลังใจสู่ชายแดน โดยมีอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์อาจารย์นครพงน้อย อาจารย์สุวิทย์ใจป้อม นายกสมาคมขัวศิลปะ หัวหน้าส่วนราชการประชาชนนักท่องเที่ยวเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก
ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 37 กล่าวว่า กิจกรรมศิลปะเพื่อแผ่นดินจัดขึ้นเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ แก่กำลังพลที่ปกป้องอธิปไตยของชาติ พร้อมยกย่องบทบาทของศิลปินเชียงรายที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ ในการรวมพลังสร้างสรรค์ผลงานเพื่อชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ ทั้งนี้งานศิลปะเพื่อแผ่นดิน เป็นการแสดงภาพวาดสีสันที่เกี่ยวกับทหารที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ที่ธำรงไว้ซึ่งเกียรติภูมิของแผ่นดินไทย เป็นเวทีแสดงพลังความรักชาติและความสามัคคี ผ่านผลงานของศิลป์จากศิลปินเชียงรายและทั่วประเทศ โดยมุ่งหวังให้เกิดการจุดประกายความภาคภูมิใจในผืนแผ่นดินไทย และสร้างความปรองดองในสังคมไทยอย่างยั่งยืน ศิลปะศิลปินจึงเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถสร้างจิตสำนึก และสร้างความรักความหวงแหนในแผ่นดินอธิปไตยของเราครับ
แต่ละภาพก็สื่อความหมาย